ครับสวัสดีครับ ท่าน คุณเมย์ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ คุณยายกินหญ้าบดอยู่ครับ ถ้าตรงไหนเขาไม่ค่อยจะมีกากน้ำตาล เขาจะเอาทิ้งครับ <laughs> ครับ ท่าน ต้องเห็นเขากินแล้วก็โอ้ ยาย กินไป เออกินดีๆอย่าเอาทิ้งนะ ครับ ท่าน คุณแม่ใจดีวันนี้คุณยายทองพูน ช่วงเที่ยงครับ เขาจะกินอาหารบดนะครับ ทุกวันนี้ หลังจากกินอาหารบดเสร็จก็ เขาจะลงอาบน้ำครับ นะฮะ ครับคุณ ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่จุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือคุณแม่ทองพูน ใจดีนะครับ ก็ มีความยินดีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อาหารก็ไม่ค่อยจะมีหญ้าก็ไม่ค่อยจะมี ครับ ปลูกไว้ก็เพื่อให้เขากินก็ยังไม่ยาว ไม่สูงนะครับ ก็ยังตัดไม่ได้ครับ มันก็ ท่านใดที่จุดประสงค์ที่ เป็นสะพานบุญกับยายทองพูน ก็ต้องขอ ให้ท่าน ได้ติดตามคลิปนี้นะครับ มีความยินดีที่จะ ให้คุณยายอยู่ดีกินดีได้นะครับนะฮะ ดูเหมือนก็ อาหารไม่เพียงพอครับอันนี้ก็วันนี้ก็ขาด กากน้ำตาล นะครับ เพราะว่าคะแนนที่ให้มาก็เอาไว้สร้างบ้านให้เขา นะครับ เพื่อจะจ่ายค่าอุปกรณ์ โครงสร้างข้างบน ก็ คงจะไม่เยอะนะครับ ก็โครงสร้างน่าจะเป็นสังกะสีหรือสันไทยนะครับ ที่จะมุ่ง หลังคาให้เขา ก็ยังไม่ได้เลิกวัน ยกเสา และสร้างโครงสร้างนะครับ ต้องประมาณขึ้น หกค่ำนะครับที่จะ ดำเนินงานต่อนะครับ นี่คุณยายก็ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนติดบ้าน ของเขานะครับ เพราะฉะนั้น ท่านคุณแม่ใจดีท่านใดที่ได้ ติดตามแล้วก็มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือ โครงสร้างของคุณแม่ทองพูนที่จะได้อยู่ ช่วงฤดูฝนหรือฤดูร้อนครับ ช่วงนี้ก็ผมก็ เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ กลางคืนไม่ค่อยจะนอนครับเพราะว่าใกล้ ควานครับ ถ้าวันไหนเขามานอนเฝ้าเขาเขาก็จะ นอนดีตั้งแต่หัวค่ำครับ นะครับ ครับสวัสดี ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตาม ช่วยเหลือ จากให้คุณยาย นะครับ เพื่อได้ เขา อยู่ดีกินดีบ้างครับ เพราะฉะนั้น ทุกท่านท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ดูคลิปนี้นะครับ ได้เป็นสะพานบุญให้กับคุณยาย ไปข้างสร้างโครงสร้างให้เสร็จครับ วันนี้ก็ น่าจะบ่ายๆผมจะไปหาซื้อกากน้ำตาลนะครับ ก็ อยู่ที่บ้านโบเกนะครับก็จะขายของโครงการเขา ของสหกรณ์ครับ ของหมู่บ้านเขาจะขายกากน้ำตาลก็ขายเป็นกิโลครับกิโลละสิบเอ็ดบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ลูกขึ้นหรือไม่หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ ก็บ่ายๆนี่แหละจะไปซื้อครับเพราะมันหมดแล้ว เห็นไหมที่กากน้ำตาลน้อย ลาดลาดนิดหน่อยครับ ใครก็ไม่ค่อยจะกินครับ ดูสะทิ้งนะครับ วันไหนไม่ใส่ก็ไม่กินนะครับ สะออกจากกระมังนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ จุดประสงค์จะช่วยเหลือคุณยายก็ เชิญตามคลิปนี้นะครับ ตามที่เบอร์คุณตา ให้นะครับ ก็ติดต่อได้ครับ โทรบอกนะครับ หรือ หมายเลขบัญชีก็ฝากกับคุณเดียวฝากกับ ที่ให้ไปหมดแล้วนะครับหรือท่าน น้องใหม่ กับนึกควานเล็กครับ ก็เขารู้นะครับก็ท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่ ไม่ทราบก็ติดต่อทาง น้องใหม่นะครับ กับ ควานเหล็กนะครับ ของเรานี่แหละที่ตั้งแต่อยู่พัทยาอยู่ด้วยกันนะครับก็คุ้นเคยกันมากแล้วครับ ครับอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับผม คุณตาพลันก็ได้ลงคลิปให้ แค่นี้นะครับก่อนเพื่อจะ ไปหาตัดหญ้าให้เขา นะครับ ต่อนะครับ ครับคุณแม่ใจดีวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่ได้ติดตามชมคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็แค่นี้ก่อนขอสวัสดีครับคุณแม่ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับสวัสดีครับ